พร้อมใครนะเมื่อกี้โอปอ
เป็นเป็นลูกสาวคนโตค่ะ
อืม
มีที่บ้านมีมี
หนูอยู่จังหวัดอะไร
จังหวัดแพร่ค่ะ
จังหวัดแพร่
ค่ะที่บ้านก็พ่อแม่ก็รับราชการค่ะไม่ไม่ได้แบบมีฐานะมากแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้จนแต่ตัวหนูเองเนี่ยเหมือนตั้งแต่ช่วงม สี่ หนูก็ขอขอแม่ว่าหนูอยากจะมาอยู่ที่กรุงเทพ
อืม
แล้วก็มาอยู่คนเดียวเลยค่ะ เหมือนช่วงหนูเป็นเด็กกิจกรรมหนูเป็นเด็กกิจกรรมหนูก็ มีอะไรหนูก็สนใจที่อยากจะมาร่วมมาอะไรตลอด จนจนรู้สึกว่า เราชอบชอบจังเลยที่มาอยู่ตรงนี้ ก็ก็เลยขอแม่มาก็คือเป็นเรื่องใหญ่มากตอนนั้นตอนแรกกว่า
ขอแม่คือขอมาเรียนที่นี่
ใช่ค่ะขอย้ายขอแล้วหนูก็จัดการแบบคุยกับโรงเรียนทุกอย่างเลยว่า จะติดต่อโรงเรียนไหนคือทำอะไรด้วยตัวเองหมดเลยค่ะแต่ก็ ที่บ้านก็มีปัญหาว่าไม่กล้าให้มาเพราะเราเป็นเด็กคนเดียว สุดท้ายหนูก็ จนได้จนมาจนมาให้ได้ที่บ้านก็ แม่ก็พูดว่าก็เสี่ยงให้มาแล้วยังไงก็ต้องจัดการชีวิตตัวเองมาอยู่คนเดียวไม่มีใครดูแล
หนูมีพี่น้องกี่คน
มีน้องสาวสองคนค่ะ
หนูเป็นคนโต
ใช่ค่ะเป็นคนโต อืม ก็ มาอยู่ตอนช่วงแรกๆคือตอนแรกเราก็ เราเราเหมือนตอนแรกมาว่าอยากจะ หากิจกรรมทำอยากจะเข้ามาในเส้นทางนี้อยากจะเป็นนักร้องอยากจะเป็นศิลปินดาราอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกก็ยังอยู่ดีแต่พอ ตอนหลังๆปุ๊บเริ่มรู้สึกว่า หนูหนูก็รู้สึกว่าบางทีเราเราอยู่ตรงนี้แล้วเราเจอคนมากก็เริ่มเขวออกจากเส้นทางเริ่มเหมือนสนุกมี
เจอคนมากหมายความว่ายังไง
หมายถึงหมายถึงแบบหนู หนูเป็นคนที่ เขาเรียกมนุษยสัมพันธ์ดีอะค่ะไปที่ไหนหนูก็จะแบบมีมีเพื่อนเยอะไปที่ไหนหนูก็จะมีมีมิตรมีมีเพื่อนมีเพื่อนอยู่ตลอดจน
อืม
จนบางครั้ง ไอสิ่งที่ เส้นทางบางอย่างเราก็แบ่งเพื่อนไปสนุกกันไปไหนอย่างเงี้ยหนูก็ตามเขาไปแล้วเห็นว่าเป็นเรื่องสนุกก็ตามเขาไป จนลืมว่าที่จริงแล้วเรามีหน้าที่อะไรเรามาทำอะไร
เป้าหมายคืออะไร
ใช่ใช่ค่ะเหมือนเขวไปแล้วแล้วที่บ้านหนูเนี่ยก็ยังต้องส่งเสียเงิน จ่ายค่าเทอมต้องค่าหอทุกอย่าง
อืม
แล้วหนู
เดี๋ยวนะมันยาวพี่จะสอนวิธีเล่าใหม่ไม่งั้นเรื่องมันจะยาวมากพูดง่ายๆหนูต้องบอกว่าช่วงชีวิตหนึ่งหนูก็เลยลืมไปว่าเป้าหมายของการที่จะขอแม่มาอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยคืออะไรหนูแบบหลงระเริงมากใช่ไหมจนลืมโกของหนูโกของหนูก็คือการที่จะเป็นนักร้องอยากร้องเพลงแต่หนูดันติดเที่ยว
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่หนูก็ไม่เชิงติดเที่ยวค่ะแต่เหมือนเพื่อน ไม่แบบบางทีไปเรียนก็บางทีไปสายบ้างไปอะไรอย่างงี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมีช่วงหนึ่งหนูก็รู้สึกว่าอยากจะหาเงินละเหมือน มีจิตใจที่คิดว่าอยากจะช่วยช่วยพ่อแม่ด้วยเพราะเหมือนแบบเรารู้ตัวว่าเราเริ่ม เริ่มแบบเอาเงินบางทีเขาส่งเสียมาแต่เราก็ใช้ไม่คุ้มทีนี้พอหนูไปร้องเพลงเริ่มร้องเพลงช่วงแรก ได้เงินเยอะค่ะแต่ก็ไม่มีเงินเก็บใช้ใช้แล้วก็กลายเป็นว่า
ใช้ไปทางไหน
ใช้เหมือนอยากได้อะไรก็ซื้ออยากได้มีอะไรก็เหมือนจ่ายง่ายอะค่ะ
ได้ง่าย
พอได้ง่ายจ่ายง่ายค่ะไม่มีเงินเก็บเลยแล้วก็ พอ เอ่อทำงานเรียนด้วยร้องเพลงด้วยก็ balance balance ไม่ได้ เหมือนขาดความรับผิดชอบขาดความเป็นผู้ใหญ่ตอนนั้นไปช่วงหนึ่งพอไปร้องเพลงก็ไม่ไปเรียน
ไม่เรียน
ใช่ค่ะ จน หนูก็รู้สึกว่าชีวิตไม่มันแย่มากหนู จน เรื่องเรียนทำให้หนูมีปัญหาว่าหนูก็ทะเลาะกับที่บ้านเพราะว่า มันก็ไม่เป็นไปตามเกณฑ์ค่ะอืม จนหนู อยู่แล้วหนูก็รู้สึกว่าอยู่ตรงนี้ทำไมหนูรู้สึกแย่อยู่กรุงเทพคนเดียวเหมือนเพื่อนมากมายแต่ทำไมกลายเป็นเหมือนเราโดดเดี่ยวเรา ทำไมมันเหนื่อยมันล้าจังเลยหนูก็เลย มีช่วงนึงหนูก็กลับไปที่บ้านค่ะ กลับไปที่ เพราะว่าเหมือนกลับไปแล้วก็แม่ก็ถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าคือเหมือนเขารู้สึกได้ว่า
เราต้องมีอะไรผิดปกติ
นี่นี่ นี่ไม่ใช่เรานี่ไม่ใช่เรา หนูก็ตอนแรกหนูก็ไม่บอกจน ก่อนจะกลับกรุงเทพกลับมาเรียนเหมือนเปิดเทอมช่วงเปิดเทอมจะกลับมาเรียนก็ ก็สารภาพค่ะเพราะว่า เหมือนหนูก็รู้ว่าที่บ้านเขาก็ไม่สบายใจที่ทำไมหนูดูแบบ หงอยๆไม่ปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็มีอะไรก็สารภาพกับที่บ้านมาหมดเลยว่าเออเราเจออะไรมาเราเป็นยังไงบ้าง จากนั้นหนูก็ เหมือนคุยกับพ่อแม่พอคำเป็นครั้งแรกที่หนูเปิดใจกับพ่อแม่พอเราไปเจออะไรที่มันทำร้ายแบบเหมือนกับว่าชีวิตเรามันทำไมมันเราทำร้ายตัวเองเหนื่อยอย่างนี้ทำไม
การทำลายตัวเองของของของหนูที่ว่าคืออะไร
ของหนูก็คือ ก็เหมือนอย่างเส้นทางที่หนูจะมาอยากจะเรียนหนูหนูคิดมาตลอดว่าหนูอยากจะเรียนให้เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยให้ทุกอย่างให้มันควบคู่กันไปแต่ก็กลายเป็นว่าเรา balance มันไม่ได้อะค่ะ เออแล้วหนูก็ท้อแท้เองว่า พ่อแม่จะส่งเสียเรามาพ่อแม่จะเสียใจยังไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็แบกความรู้สึกนี้กลับไปบ้านจนสุดท้ายก็ต้องเปิดใจคุยกับพ่อกับแม่และสุดท้ายก็เป็นพ่อกับแม่เองที่ เหมือนเขาเข้าใจอะค่ะเข้าใจแล้วก็ คือยังไงพ่อแม่ก็เป็นที่สุดของเราพ่อแม่ก็เป็นคนที่ทำให้หนูรู้สึกว่า หนูหนูจะไม่เป็นแบบนี้อีกคือหนู จนเรื่องที่บอกว่าหนูจนหนูโดนที่วงให้พักงานเพราะว่า เหมือนไป
วงคือวงดนตรีที่ไหน
วงดนตรีค่ะเพราะว่าหนูเหมือนไปร้องเพลงก็ไปไปสายค่ะความรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มี
ไม่มีค่ะ หนูก็ก็โดนพักงานไปก็ช่วงนั้นที่กลับบ้านกลับมาอีกครั้งหนูก็ มารวมวงใหม่อีกทีนี้หนูก็คือมันเหมือนมีตอนแรกที่เราจิตใจเรามันมันแพ้มันแพ้ตัวเองไปแล้วพอกลับมาได้กำลังได้คือได้พอได้คุยกับพ่อแม่จริงๆพ่อแม่เหมือนพระมากที่ทำให้จิตใจเราเข้มแข็งขึ้นแล้วก็ทุกอย่างทำให้เรา สิ่งที่มัน มันทำให้เราแย่ถ้าเรากลับมาคิดได้เราเชื่อในตัวเองว่าที่จริงแล้วเราเราตัวเองมีดีเรามาเราเริ่มมาจากทางนี้ตั้งแต่แรกเราคิดดีมาตั้งแต่แรกถ้าเรากลับมาดีอีกมันก็ทำได้ค่ะหลังจากนั้นหนูก็ คือกลับมาเป็นคนเดิมแต่ว่าด้วยประสบการณ์ต่างๆหนูก็สอนตัวเองอยู่เสมอแล้วก็ เริ่มให้ตัวเองเรียนรู้จากสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ หนูสัญญากับตัวเองว่าหนูจะไม่มีทางทำให้ตัวเองเสียหายและไม่มีทางทำให้พ่อแม่เสียใจอีกแล้วการมาครั้งนี้หนูก็เหมือนอยากจะตอบแทนพ่อแม่ด้วยค่ะที่ที่ผ่านมาหนูก็ บอกหนูก็ใช้เงินเขาก็มาเยอะใช้เงินเขามาเยอะทั้งทั้งที่บ้านก็ลำบากเพราะว่ามีภาระเยอะมากน้องก็อีกสองคนก็ยังเรียนอยู่หนูก็อยากจะ ดูแลเขาบ้างอยากจะตอบแทนเขาบ้างเพราะว่าเหมือนเขาให้ทุกสิ่งทุกอย่างหนูมาแต่มีช่วงหนึ่งที่หนูเหมือนไม่เห็นความสำคัญกับตรงนั้นนะคะพอหนูคิดได้มันก็เลยเป็นพลังอย่างมากที่จะทำให้หนู คิดดีคิดบวกแล้วหนูก็จะไม่ทำร้ายตัวเองในหลายๆทุกอย่างหนูจะไม่ทำร้ายตัวเอง
แล้วถ้าเกิดวันนั้นไม่ได้เป็นสิบสองคนเนี่ยจะเป็นยังไง
หนูเคยคุยหนูคุยกับโซ่ว่า พี่โอปอพี่โอปอต้องเสียใจแน่ๆเลยหนูก็บอกน้องว่าพี่ยอมรับว่าพี่เสียใจแต่มันเป็นการเสียใจแค่ณวินาทีตรงนั้นที่เหมือนเราหวังว่า
จะได้ครับ
เราจะมาถึงจุดตรงนี้แต่ว่ามาเราก็ต้องยอมรับแต่วันพรุ่งนี้พี่ก็ต้องมีชีวิตต่อไปเหมือนเดิมพี่ก็ยังร้องเพลงเหมือนเดิมเพราะทุกอย่างมันก็คือสิ่งที่เราทำเพราะ หนูจะไม่ทำให้ตัวเองเสียใจไม่ทำให้ตัวเองแย่ค่ะ
ดูแล้วหนูมีอะไรร้าย ความร้ายของหนูอะมีไหมในชีวิต
ร้ายก็คงเป็นเรื่องเรื่องเรื่องที่ เหมือนที่พ่อแม่ค่ะพ่อแม่ไว้ใจให้มา
แต่ดันสำมะเลเทเมาไปซะนี่
ให้มา ใช่ ใช่ค่ะ อืมซึ่งหนูก็ ขอโทษพ่อกับแม่แล้ว พ่อพ่อกับแม่เป็นเป็นคนที่เข้าใจแล้วก็ให้อภัยเราเสมอ
พ่อแม่เป็นอย่างนี้อยู่แล้วแหละจริงๆแล้วอะพ่อแม่ดีกับเราที่สุดคือใครจะรัก
ค่ะ
เราก็ไม่มากเท่ากับที่พ่อแม่พี่น้องเรารักตัวเราหรอก
ค่ะ
อ่ามีอะไรเล่าโซ่ เปล่าอะไรเราเล่าให้คนอื่นฟังอะไรล่ะ
อ๋อผมจะเล่าของผมไงครับ
เล่ามา